สวัสดียามเช้าทุกท่านครับผม ก็ เช้านี้วันที่ 30 มกราคม 2566 นะครับผม เวลาก็ประมาณตี 5นิดๆนะครับผม ตื่นเช้ามา ที่บ้านสวนป่าเฌองดอยครับ ก็ มาเผาข้าวหลามนะครับผม นี่ กำลังก่อไฟเผาข้าวหลามนะครับ 2กระบอกครับ นี่นะครับข้าวหลามครับ มีเฉพาะ ยาม ฤดูหนาวนะครับผมเผาข้าวหลาม ไม้จากธรรมชาติครับ เป็นฤดูกาลนะครับผม ส่วนที่เขาขายนั่นก็ใช้ไม้ประเภทอื่นนะครับผมเป็นไม้ประเภทอื่น อันนี้เผากันสดๆนะครับ ท้องฟ้าก็ยังมี ดาวอยู่เต็มนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศ รอบๆนะครับนั่นบ้านนะครับผม บ้านน้อยในสวนป่าครับ เปิดไฟนะครับผม เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ รอบๆสวนป่าเฌองดอยครับยัง ปกคลุมไปด้วยความมืดนะครับนี่ความมืด ตื่นเช้ามาเผาข้าวหลามนะครับ นานๆจะได้กินครับข้าวหลาม ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมายนะครับผม ก็ มีแต่ข้าวนะครับ ไม่ได้ใส่กะทิครับนั่น จิบกาแฟมาด้วยครับถ้วยกาแฟอยู่นั้นนะครับผมนะ เช้า นานๆจะได้รับอากาศที่ บริสุทธิ์ 1,000,000%นะครับผม ต่างจากอยู่เมืองกรุงนะครับเมืองศรีวิไลนี่ มีแต่ตึกรามบ้านช่อง แล้วก็ นิคมนะครับ นิคม บรรยากาศ อันบริสุทธิ์นะครับผมที่บ้านสวนป่าเฌองดอยครับ นะ บริหารปอดนะครับผม รับอากาศบริสุทธิ์กันที่นี่เนาะข้าวหลามใกล้จะสุกแล้วครับ โอ้ สองกระบอก เชื้อเพลิงก็ใช้เศษ ไม้ไผ่นะครับผมเศษไม้ไผ่นะครับ ติดดีมากครับ ก็จิบกาแฟไปนะครับผมไปยามเช้าครับ บรรยากาศที่ หาที่ไหนไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะครับผม ต่างที่ต่างวาระกันนะครับ แต่ละที่ ไม่เหมือนกันนะครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับผม บรรยากาศยามเช้าตรู่ครับ ตี 5นิดๆนะครับ ที่บ้านสวนป่าเฌองดอยนะครับ เผาข้าวหลามกัน เสียง ไอ้น้ำนะครับ จากไม้ข้าวหลามนะครับ สุดยอดครับ สุดยอด ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับ ยามเช้าวันนี้ เดี๋ยวสายๆก็จะทำ ทุ่นลอยของแผงโซลาร์เซลล์ต่อกันนะครับ พอดีมีแผงสองแผงนะครับผม พอดีเอาไปรวมกันก็ค่อนข้างจะหนักครับ เดี๋ยวจะแยก ทุ่นอีกอันหนึ่งนะครับ 1 ทุ่นต่อ 1 แผงนะครับ แผงใหญ่นะครับ เท่าบานประตูนะครับ เมตรคูณ 2 เมตรครับ ครับ สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ